เออ โอ้ยกำ หนูวูบ Enderman บุกโลกครับแหมเออช่วยกันจัด Enderman หน่อย รำคาญละ จริงไง โอ้ยวูบอีกสัตว์ เอิร์ธทิ้งดาบทำไม โอ้โอ้ ว่า ไอ Enderman อย่าโดดขอร้องอย่า เย็ด แป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ยไม่ว่างไม่ว่างโอ้ยมึงเอาฟักทองกู แม่งเอาฟักทองเนี่ยกูไม่ว่าหรอก แต่มึงอย่าเดี๋ยว ไหนอ่ะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวสกายแป๊บ loading มัน loading เออได้ ดูไม่ได้ดูไม่ได้ช่างแม่ง วูบวูบวูบโอ้ย warp มาตบยังเจง เอิร์ธไข่มุกเอาไป เริ่มจะเพลียแล้ว แต่
น้องเจ้าไม่เป็นไรลูก
ให้5 บาทได้ไหมครับ
ฮะ
ให้5 บาทครับ โอ้ยเครียด
คนที่เป็นร้านเลยลูก
ครับผม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปข้างนอกไป
ครับผม โอ้ ฟาร์มเวล57แล้วเออด้วย โอ้
ดูที่แรงกิ้งนี่ว่าเราติดตามเท่าไหร่
ครับ ISTOP เราติดอันดับที่18โอ้
กองทั้งหมดมีเท่าไหร่อ่ะ
ก็อะ
กองทั้งหมดมีเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะแต่ที่แน่ๆคืออันดับหนึ่งนี่แหละอยากจะร้องไห้อ่ะอันดับหนึ่งอ่ะเลเวลเกาะ30,000กว่า แม่งเครียดจัด
วิธีการเพิ่มก่อนแล้วก็กล่องไงวะ
ก็สร้างเกาะให้มันใหญ่เอาแบบทุกพื้นที่อ่ะเหมือนสปาเหมือนเล่น โอ้ ทุบมาก
เกิดกรอบเพิ่มไหม
พรุ่งนี้ดีกว่าไหมอ่ะเราจะเลิกแล้วนี่
จะต่ออีกชั่วโมงเหี้ย
ไม่เนี่ยครบชั่วโมงแล้วไงโอ้ โอ้ เดี๋ยวเข้ามาอีกทีแล้วค่อยเลิก โอ้ เดี๋ยวแป๊บหนึงโอ้ โดนอะไรตบ โดน ดูความสำเร็จแป๊บ ไอ้ก่อนผ่านนะ เลยแต่เฮียนี้อย่างนี้
เดี๋ยวทำเพิ่มวันนึง
อ่า
เก็บก่อนนะ
เออทำเค้กดีกว่า ทำเค้กดีกว่า เค้กทำไงครับบอกผมด้วยครับ อ๋อมี
ให้เก็บไว้นี่
เฮ้ยเค้กทำไงวะกูลืมเสร็จ
นี่ไอ้ จอน
ฮะ
เราหินมาเก็บไว้ตรงนี้นะ
ไหนวะ อ๋ออ่า
ใช้ประหยัดนะ
โอเคโอเค
แต่เราจะมีของนี้
อ๋อ ตอนนี้ได้ยินเสียงเขาว่าวูบวูบวูบอ่ะวูบมึงวูบอ่ะ มึงยัด
ไปแล้วเนาะ
ครับ
หมดแล้วจอน
เออ เลิกกันเอิร์ธ เดี๋ยวนะ เค้กอ๋อ สัตว์น้ำตาล แค่นี้นะเอิร์ธ เออโชคดีโชคดี